สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ กับรายการเดินเครื่องแฟรนไชส์รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบสมรรถนะทางธุรกิจกับอาจารย์พีระพงษ์กิติเวชโภคาวัฒน์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพัฒนาธุรกิจค้าปลีกและแฟรนไชส์สากลมหาวิทยาลัยศรีปทุม ที่จะมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับดิฉันเป็นประจำเช่นเคยในทุกคืนวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้สองทุ่มถึงสามทุ่มค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะ
พบกันทุกอาทิตย์
ใช่ค่ะไม่เบื่อหน้ากันนะ
<laughs> สามสิบกว่าตอนแล้วนะอืม
ใช่ค่ะอาจารย์คะถ้าเราพูดถึงเรื่องของบ้านรั่วร้าวร้อนใน
คือบ้านนี่เป็นปัจจัยสี่
ใช่ค่ะ
โอ้ยคือถ้าบ้านบ้านไม่สมบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนชีวิตไม่สมบูรณ์ไปด้วยนะ
อืม
เออถ้า
บางทีฮวงจุ้ยก็ไม่ดีด้วย
หกช่วยไม่ดีใช่เออถ้านอกจากบ้านแล้วก็ยังไปรวมถึงสำนักงานของเรา
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ
โรงงานของเราโรงงานร้อนๆพนักงานก็ไม่ค่อยจะมีความสุขเพราะฉะนั้นการดูแลเรื่องราวเหล่านี้นะครับเรามันอาจจะเกี่ยวข้องกับทั้งตัวเราและก็สิ่งแวดล้อมข้างนอกด้วยรวมถึงไปถึงในภาพใหญ่ๆก็เช่นในเรื่องของการประหยัดพลังงานการควบคุมเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั่นเนี่ยกำลังเป็นเทรนด์นะอ่า
ใช่ อืม ค่ะ อาแน่นอนช่วงนี้โลกกำลังร้อนด้วยค่ะอาจารย์
ครับ
ถ้าสมมติว่าทำอะไรที่แปลกแยกเนี่ยหรือสร้างผลิตภัณฑ์มาใช้อันนี้โลกร้อนแน่นอนอันนี้คงขายไม่ได้อย่างแน่นอน <laughs> ตอนนี้แบบเป็นเทรนด์ฮิตมากเลยรักษา
อ่า ทีนี้ปัญหาของการดูแลบ้านหรือว่าสำนักงานต่างๆก็แล้วแต่
ค่ะ
มันจะมีอยู่จุดตรงว่าเราจะซื้อไปทำที่บ้านเราเองเนี่ย
อืม
มันมันได้ไหมอ่ะ
มันจะคุ้มไหมแต่ว่าทำเองแล้วจะทำถูกวิธีหรือเปล่า
จะมันจะทำได้หรือเปล่าอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
งั้นถ้าหากว่าเรามีใครสักคนที่เข้ามาแก้ไขปัญหาเราเหล่านี้
อืม
ก็จะดีนะ
แน่นอนค่ะอาจารย์แล้ววันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเราเป็นศูนย์บริการในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะชื่อว่าศูนย์บริการ
อืม
Proofcoat นั่นเองค่ะอืม
เขามีหน้าที่ที่ช่วยเหลือ
ถูกต้อง
อ่าคิดตังค์ด้วย
นะ แน่นอนค่ะและประสบการณ์ของเขาเนี่ยมากมายโชกโชนทีเดียวค่ะ
ครับนับเป็นสิบปีงั้น Proofcoat จะเป็นธุรกิจที่เราจะเห็นว่าในเชิงของการทางด้านธุรกิจเราจะเห็นวิธีการปรับเอาระบบด้านธุรกิจด้านบริการมากระจายสาขาแล้วก็พัฒนาเป็นรูปแบบที่ทำธุรกิจแล้วก็ขยายตัวได้น่าน่าจะ
ถูกต้อง ค่ะ
เรียกว่ามีแนวโน้มทางการตลาดที่ดีมากๆนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะเป็นธุรกิจที่ใครๆก็สามารถที่จะใช้บริการได้
อืม
จุดสำคัญก็คือเราจะได้เห็น case study คราวนี้ก็คือว่าธุรกิจที่เขาค่อยๆสร้างขึ้นมาเป็นระบบแฟรนไชส์ที่เริ่มต้นจากการเป็นผู้ผลิตเป็นเจ้าของสินค้ามาก่อนแล้วก็มาสร้างศูนย์บริการและพัฒนาเป็นระบบแฟรนไชส์ครับคุณอุ๋ย
อืมใช่ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงหน้านี้เองค่ะ เราจะได้พบกับ Proofcoat แล้วค่ะ ตอนนี้พักชมโฆษณากันสักครู่เดียวค่ะ
ครับ